ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีกันยามเย็นวันจันทร์ครับมื้อนี้อยู่หน้าบ่าวหยองคือเก่าครับ นี่ บรรยากาศยามเย็นอยู่ทงหน้าบ่าวหยองครับ อันนี้เป็นสระเลี้ยงปลาเพิ่นครับ แต่น้ำบ่บกเด้อครับนี่ขนาดสูบน้ำขึ้นหดต้นไม้นี่หดหดพวกต้นบักพร้าวบักม่วงนี่ครับแล้วเพิ่นก็ปลูกผักไว้ทั้งนั้น นี่สูบนาแล้งน้ำบ่เบิดครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวหยองเพิ่นว่า สิติดโซลาร์เซลล์ ส่องแสงสว่างอยู่เถียงนาเพิ่นครับนี่พี่น้องพุ่น เห็นเสือเหลืองๆบ่กำลังหา หาไม้กำลังสิทดสอบ สิติดไอ้โซลาร์เซลล์ครับ แล้วตามไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เฮ้ยเห็นหยังน่ะ
ครับ
โอ้เห็นหยัง
โอ้อยากมีไฟเนาะ
โอ้อยากมีไฟ
ครับผม
โอ้เป็นคนบ่มีไฟ
ครับ
ได้อยากมีไฟ
อยากมีไฟครับ
โอ้
มาติดตั้งว่ามันสิจาบสำไรครับ
ติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่นะ
เมียนครับผมเฮ้ยจะลง
มัน เป็นโคมไฟส่องแสงสว่าง
ไฟถนนไฟถนน
โอ้ไฟในถนนนั่นนะ
ครับอันนี้เอามาเวนกลางหน้าเลยครับ
โอ้มาไว้กลางหน้า
น็อตหายโอ้นี่
โอ้นี่นี่นี่พี่น้อง
อืมลองเบิ่งว่ามันแจ้งสำไรเนาะ
สิลองเบิ่งก่อนหลอดหนึ่งครับว่ามันแจ้งซ้ำใด
ก็
บ่าวหยองเพิ่นซื้อมาครับสี่ร้อยยี่สิบวัตต์อืม
อืม
โอ้
จักบาทแล้วครับพี่น้อง
จักบาทเนาะ
จักเด้อ เดี๋ยวอันนี้เขาแห่แห่มาลองเบิ่งครับ
บ่
เขา
ยังสั่งจาก Lazada บ่บ่หยอง
บ่
โอ้
อ้าว
อันนี้หกร้อยกว่าบาทเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องน็อตน็อตรุดมัน
เป็นโคมไฟใส่ส่องแสงสว่าง
รีโมทก็มีครับนี่
ถนน
สี่หนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันมีรีโมทนำบ่นี่
มีครับมี
เอาไว้สูงๆกดถึงบ่ล่ะเนี่ย
โอ้หา ไขควง
โอ้ ไอ้มันเป็นจังได
มันนี่ครับไปจัง
มันมัน ให้เบิ่ง
มันคือสิมีไฟดิ
โอ้ โอ้อันนี้แผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ข้างหลัง
อ๋อเป็นเป็นศาสตร์มัน
แผ่นชาร์จมัน
อ๋อมี
แล้วที่นี่มันปรับระดับจังได
แบบมันงอนี่คือ
โอ
หำเป็ด้
งอได้
งอนี่คือหำเป็ดพี่น้อง
โอ้
นั่นแน่แน่เออโอเคเนาะ
โอ้ เท่เนาะ
โอ้เป็นตาสื่อตัว ขันอีกได้มา
นี่ครับไฟฟ้ามาบ่ทันถึงหน้าก็
โอ้ย
ต้องใส่โซลาร์เซลล์นี่แหละครับ
ปลากระป๋องก็มาบ่หอนหน้า
ปลากระป๋องก็มาบ่ว่า
กินเขากับอิหยังกูบ่ฮู้
สว่านนี่คือดังแห้งแท้
กินกับโลก ห้าม
ใส่สิติดบนใดนี่
มองมองดีเลยครับ
โอ้ติดบนหน้าห้องน้ำนี่
ครับผม
เฮ้ย
เอาติดตรงนี้ก่อน
แน่
ติดไปมันก่อน
ยังสิใส่ไม้อยู่นะ
โอ้ยยึดมันเลยแล้ว
คือคือบ่ติดนี่เลยนี่นี่
เฮ้ย
ติดนี่เลยวะ
แม่นบ่
เออเออเออน่ะ
เนี่ย
จังซั่นเลยวะโอ้ มันอันนั้น มันมันมันถืออันนี้บ่บ่ยอง
เออเสียได้ไผสิหอดคนแห่งเตี้ย
โอ้ยเก้าอี้ติเนาะ
เนาะ
เอา
ใช่ไหมเนาะ
ยิงใส่ไม้ว่าซั่นเอา อันนี้สิจับให้
จับจับจับเกิดมา
อืม
ส้นสูงบ่หอด
จะแม่นเด้
อืม
เกิดมาบ่ทันสมัยคนไทยกินนมจังซี่แหละ
งองอไปอีกงอไปอีกอืม
เอาเอา โอ้ของมันงอได้เนาะ
งอได้ธรรมดามันบิดได้พร้อม ยืดโต้ได้พร้อม
เบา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  โอ้สว่าน สว่านนี่เขาไว้ถ้าขันอันนี้ได้บ่หยอง เขาไว้ถ้าขันพอแล้วเอาทางพี่
มันรวมอยู่
พี่ทางพี่บ่ทันนี้
งอไปอีกงอไปอีกพี่นั่นแหละ
เอา อืมอืม
อืมไห้ อู้ขาดครึ่งเลยวะ
เอ้า ขาดมันกระแทกเด้บ่หยอง
อ๋อ โอ้ลืมอัน
มันปรับบ่ได้
พอได้นะ
บ่
โอ้เอาเอางอมาสักพี่จังเอามือเดียวพอ
บ่
ขาดอีกแล้ว
ขาดอีกแล้ว
ต้นหนา
โอ้ย
ตะปูตอก
เอาตะปูตอก
โอ้เหลือตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอ่ะ ตัวนึงยิงข้างบนเอาเงาอยู่ เอาเลยเอาเลยหยอง
กด กดบ่แถกบ่แถกมึงนะวะ
มันบ่ได้ตัวนี้มันกระแทกตลอด
อ๋ออ่าได้แล้วได้แล้วสั่นเอาตัวหนึ่งพ่อ หันหนึ่งตัว อ้าวหันผิด หงายมาผิดวะไม่รู้
ถึกบ่ ถึกแล้วว่ะ
มันหยุดเสร็จแล้วไปยัง มา
บ่จะใส่นี่แหละเอาเอา
ท่านี่บ่
อืม
มันก็ส่งใหม่วะ
แกะงาไม่ขึ้นเลยเนาะ
บ่
โอ้ย
สื่อครับ
โอ้ยแม่นว่าแต่เขาไปตัดอ้อยกันเบิดล่ะ
โอ้ ปกติไม่ได้ปกติ ติ
<laughs> เอ้ปกติ
มันแทกอีกมันก็แทกอ่ะ
แทกอย่างเดียว หมุนอ่ะเออ สว่านเขาสร้างตัวนี้ไว้ทำหมุนอันนั้นรถไหม
อ๋อ
หมุนน็อตรถ
สัมพอเดือก สวัสดีขาดดีวะ
บ่
ขาดนะมั้งเนี่ย เฮ้ยมือหมุนซื่อๆ
โอ้ยเป็นในน็อตเอาตะปู
มาเต็มกระเป๋าอยู่
นี่อันนี้อีกหลอดหนึ่งครับนี่โซลาร์เซลล์อีกหลอดหนึ่งหลอดน้อยๆส่องข้างในครับพี่น้องเถียงหน้าบ่าวหยองครับ
จ้าเดียว
เออ จับคักเลยได้ ได้ยังต้มเนาะบ่าวหยองนี่
เอ๊ะยังส่ง
เปิดเปิดก่อน
แทนนั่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 นเอ้ยกระสือกินใส่เลย
อื อใส่กระสือโอ้ต้มใส่กระสือครับพี่น้อง อยู่หน้าบ่าวหยอง อุ้ยจักเสียนหยังกินต้มใส่กระสือนี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวรอเบิ่งโซลาร์เซลล์สิติดบ่
อันนี้ไฟ
อ๋ออันนี้เอามาเห็นหยังนี่มันมีหลายอันเดียว
อันนี้
โอ้นี่คีบ
อันนี้เซลล์อันนี้เซลล์ขาย
ขั้วแบตอีก อันนี้เซลล์ขาย
ครับโมเมนต์โซลาร์เซลล์
โอ้
เซลล์ขาย
ใส่มันแจ้งบ่
ปั๊บ
ใส่
นี่เด้จังซั่นนี่
แจ้งซ้ำนี่
ตัวนี้เออเนี่ย
ว่ามันแม่นบ่โอ้ โอ้ล่ะ นี่อันนี้ตั้งเสาขึ้นแล้วครับพี่น้อง เสามาตรฐานอันนี้ทดสอบก่อนเพิ่นว่าบ่าวหยอง โอ้วิศวะสิ้นผ่านเรียบร้อยนี่เบิ่งเสาไฟฟ้าไหม โอ้ย ไม้ไผ่ครับนี่ <laughs> ตั้งอยู่ข้างกองเฟืองครับ อ่าเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับว่ามันสิแจ้งส่องสว่างแห้งปานใดครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่หน้าบ่าวหยองครับบักม่วงเพิ่นก็ดกดก ตกหล่นตุบตับตุบตับอยู่ในพื้นนี่มีแต่บักม่วง อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งค่ำๆครับ ว่าสิแจ้งดีบ่ เอาครับผมพี่น้องระวังระวังนั่งรอไฟครับพี่น้องเบิ่งบ่าวหยองไหม
หอนแห้ง
ฮอนแห้ง
อยากโดดน้ำ
อู้เบิ่งท่าหันนางพับเพียบอย่างสวยงาม
ถอดเกลือบ่ได้
อันนี้ยะไอ้ต้มใส่กระสือครับ บ่าวหยองเพิ่นได้ใส่กระสือมาก็เลยเอามาต้มไหม
โอ้ขาเคียงเลยเด้อ
ขาเคียงเลยเด้อนี่โอ้กินแบบนี้เลยเนาะ
ตอนไงบ่ บ่สิว่าขาเคียงจะมันแซ่บ
โอ้เบิ่งน้ำจิ้มนะ อืม
โอ้ มันเหี่ยมันเหี่ย
เนี่ย เกือบแล้วนะ
อืม
น้ำแตกเลย
เอา
โอ้น้ำแตกน้ำแตกโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เอาใส่อันนั้นใส่ถาดใส่ถาดโอ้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 
โอ้ โอ้ โอ้น้ำแตกน้ำแตก
ไม่มีไอ้ไอ้ไอ้ถาดใหญ่กว่านี้บอกมาลองเคียงนะ
โอ้ อืมนี่ใส่กระสือครับพี่น้อง
บ่มีเลย
เออ
เดี๋ยวไปเอาอยู่วัดอยู่
ผมเป็นลักลักไอ้
บ่บ่บ่
ถาดวัด
เพิ่นบ่ใส่ หลวงพ่อบ่ใส่
เดี๋ยวระวังล่อไฟเดี๋ยวกินใส่กระสือก่อนครับ
อืม นี่
เออเออลองซิมเบิ่ง
อ่ะซิมซิมซิม อ่ะพี่พี่เอ็กพี่เอ็กซิม
ลองซิม เอาพี่เอ็ก
ซิมก่อน
เราซิมก่อน
จวบจัดวันไหน
บาโมบ่
อืม โอ้
จะทายกันได้
อืม
ยังไม่นอนหู
อืมลืมไปเก็บแถวอื
อืม อืม
ม หอกเออเลย
อืม
ไปขีบมา
มันเสียว
ขีบมา ท้อนไหน
มันเสียวมันเสียว
คืออยู่คืออยู่ ว่า
ยังไม่เปื่อยป่ะ
บ่ค่อยเปื่อยอาจารย์เอา
เอาอีกวะ
เอาวะ
เอาต้มอีกวะ
ใส่กระสือได้หากินยากหรือใส่กระสือ
ไอ้มีแต่คนปวดฟันมันก็ย่างมันเหนียวหลาย
เอาวะพี่เอ๊ะ
แห้งต้นแห้งเหนียว
เดี๋ยวไปกินไม่ได้เราต้องบด
โอ้แตกไหม
ใส่กระสือกว่าจะจับมาได้พี่
อ่า
อะไรคุกตัว
อืม
โอ้น้ำจิ้มไอ้นี่มันต้องไก่นึ่งนะเนี่ย
เอออู้
มีถั่วตำถั่วด้วย
อันนี้เนาะ อันนี้ ในขอบ
<laughs> ไก่อยู่ในขอบ น้ำจิ้มไผ่ตำด้วยนี่
เหนียวโคตรเลยเว้ย
ต้มอีกวะนี่
ต้มอีกไป
ดูไปถั่วจริง
โอ้บ่าวหยองแจ้งแล้วเด้อนี่ ไฟแจ้งแล้วบ่าวหยอง โอ้ เบิ่งส่องสว่าง
สองให้ดักได้ปะเนี่ย้
โอ แจ้งแห้งอยู่ตัวนี้
หลายจัง
โอ้ อ่านี่ครับโซลาร์เซลล์บ่าวหยองเพิ่นซื้อมาติดอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> สองตัวหกร้อย ตัวละสามร้อย บ่าวหยองแจ้งแล้วนี่ โอ้สุดยอดเลย ประหยัดค่าไฟนี่ อืม แนมเห็นตอนแล้วสินี่
เอากินเอากินต่อสมมติ
มาแบกเอียงมาน่ะ
ปูนขาวครับ
ปูนขาว
ครับ
เอามาเฮ็ดหยังตัวนี่
เอามาใส่ที่หน้ามันงาม
โอ้ใส่หน้าให้มันงาม
คนเห็นหน้างาม
โอ้พูนไฟแจ้งเหรอ
เฮ้ย
พูดว่ะ เฮ้ย โอ้ พูน แจ้งจางปางเลยว่ะที่นี่ โอ้ครับพี่น้องโซลาร์เซลล์บ่าวหยอง แจ้งแล้วครับ โอ้อันนี้อีกจุดหนึ่งครับพี่น้องนี่อันนี้ก็แจ้งแล้วโอ้ เขาท่าตัวนี้บ่าวหยองนี่อยู่หน้าเพิ่นมีไฟส่องสว่างแล้ว พูดอีกหลอดหนึ่งอันนั้นติดไหมครับ แจ้งแล้วแจ้งแล้ว โอ้ มาฐานมาฐาน เหลือ ไอ้โต๊ะข้างในกระท่อมนี่ว่าท่านแจ้งอยู่
พูดของง่วงพูดของง่วงฮะ
ว้าโอ้ของงัวติดบ่พุ่น ไอ้โต้ของงัวก็ติดครับพี่น้อง โอ้นี่พุ่น ในกระท่อมนี่ก็ติดแล้ว โอ้ นี่ครับ บ่าวหยองใส่โซลาร์เซลล์ส่องแสงสว่างอยู่ทงหน้าครับพี่น้อง สุดยอดเลยแจ้งทั่วทงละบัดที่นี่ ของงัวเพิ่นก็ติดเด้อพุ่นครับ อยู่ของงัวก็มีคือกันครับ ใส่โซลาร์เซลล์นี่ครับในการส่องแสงสว่างครับผมครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าบ่าวหยองครับ บรรยากาศยามเย็นพอดีบ่าวหยองเพิ่นมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ซื้อมาใหม่ครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่ทงหน้าครับ จะได้คลิปนี้จบสำนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ